เดี๋ยวสิพาเอาขนมจีนอบแห้งไปให้พ่อเฮ็ดสู่กิน
มันเป็นได้เฮ็ดกินเป็นปะล่ะ
เป็น
ใส่ละอีพ่อป้ายสิเอาขนมจีนไม่เขาเลยสู่กิน
เอาน่ะนี่นั่นแล้วนั่งฟันฟืนอยู่หั่นไหม
โอ้ยอีหลีนั่นเดี๋ยวเล่าเอิ้นมาแม่พ่อมาแม่
พ่อ มาเฮ็ดขนมจีนสู่กินนะ
มันยังเลยนี่
ได้อันนี้มาฝากขนมจีนอบแห้ง
อ๋อป้ากบขนมจีนอบแห้ง
แม่นพ่อ
กินแบบใดวิธีการกิน
อืมนี่ดิพ่อแช่น้ำถึง
โอ้นี่
สิบถึงสิบห้านาทีพ่อ
แม่นพ่อเส้นมันจังเหนียวนุ่ม
แช่น้ำสิบสิบถึงสิบห้านาที
แม่น
เส้นนิ่มเอาไปต้มในน้ำเดือดสามถึงห้านาที
แม่นแล้วพ่อ
โอเค เดี๋ยวจัดการ เดี๋ยวฉีกเลย
เอ๊จัดไปพ่อ
ป้าแช่น้ำสิบห้านาทีแล้วเส้นนุ่ม
โอ้เส้นบักงามเลยพ่อ
ลงลวกเลย
แม่นพ่อ
ลวกเลย
ลวกในน้ำเดือดสามถึงห้านาที
ลวกในน้ำเดือดสามถึงห้านาทีเองบ่
แม่นพ่อ
แม่นแล้วพ่อ
โอเคสามถึงห้านาที
เพิ่นบอกว่าให้แช่ในน้ำเย็นต่อนะพ่อ
แช่น้ำเย็น
นอกเส้นด้วย
โอ้เสียงขึ้นนุ่มดีแต่
โอ้นุ่มค่ะพ่อเส้นบักงามเลยห่อหนึงได้หลายข้างนอกนี่ห่อ
ขนาดสองร้อยกรัมอิ่มจุใจเลยนี่
ป๊าด
สรุปเอาไป จับใส่จานปะ
เอาพ่อปะมา
ขั้นตอนก็บ่ยุ่งยาก
มันกินอบแห้งประกบ นี่ขายอยู่ไสนี่
อยู่เซเว่นพ่อ
หนึ่งพันสาขาทั่วประเทศอีพ่อเอ้ย
หนึ่งพันสาขาทั่วประเทศ
แม่นแล้ว
นะที่มันกันนะ
หาซื้อง่าย สะดวกสบายประหยัดเวลา
อืม
อยากกินก็เอาเส้นมาแช่น้ำมาลวกกินได้เลย
แซ่บ
กินง่ายครับอีก
แซ่บแซ่บไปดีพ่อ
เป็นนุ่ม
แซ่บ
ๆข้าวไปได้พ่ออีใส่ก่อน
อยู่เซเว่นตัวพ่อเซเว่นน้องกวางเขานี่
อืมสุดยอดเลยแบบป้าเพิ่ม
อืม
กินอบแห้งประกบ
ให้พักให้ไรพอให้พักให้ไร
แต่เซเว่นบ้านห้องบ้านนอกของนอกยังมีเนาะ
เดี๋ยวกินแล้วไป ลิบส้มกาด
ของกันมาอีกวันหอดอยู่
พ่อเนี่ยเขาเจ้า เห็นน้ำตัวตัวอยู่
เด่นละบ่
เป็นก้อนหมูเลย
เปล่าเนาะ
โอ้แบบ
อืม
แบบ แบบกะทิ
อืม
แบบน้ำยาปลา
แม่พ่อสองสูตร
สองสูตรเลย เอาน้ำยาปลาใส่อีก
อืมแซ่บ
แซ่บทั้งสองสูตรเลย
เสียดาย
ได้ไหน
พ่อเอ้ย
น้ำยาปลา
อืมกินได้หลายพ่อ
เส้นเพิ่นนี่เหนียวนุ่มอีหลี อืม ว่ามันเส้นสดบีบไหมไหม
แต่ว่าเสียงงาม อันนี้บริยองนะจะเสียงงามอีดี อืม
อืม
แบบแซ่บ น้ำยาปลาน้ำยากะทิ
แซ่บพ่อ
แซ่บทั้งสองสูตรเลยเนาะพ่อ
แซ่บทั้งสองสูตรเลย
เดี๋ยวไปสู้แม่งกินกัน
ไปพ่อคุณไปกินน้ำเนี่ย
แล้วอยู่นี่ลูกจะจัดการเอง